สวัสดีนะครับผม สวัสดีพ่อคุณแม่นะครับนะครับน้องเปาเปานะครับผม น้องเปาเปากินใบไม้นะครับผม นี่ใบอะไรอะ ใบขนุนเหรอ น้องเปาเปากินใบไม้นะครับกินใบไม้กินต้นไม้นะครับผม นะ แม่เห็นพ่อเดินไปไหนก็เดินไปตามนะครับผม เรามองพ่อแล้ว พ่อจะไปไหนอะหนูไปด้วย ขี่ซาเล้งเกาะซาเล้งไปเลยเปาเปา เกาะซาเล้งไปเลยเปาเปาแล้ว น้ำกำลังขึ้นพ่อก็ไม่ได้ไปใส่มองนะเนี่ยเมื่อดูเปาเปา เสียงรถพ่อจำได้เก่ง <laughs> มองนะครับว่าพ่อไปรถ อยากเดินตามพ่อนะครับ แม่พ่อเดินไปทางไหนก็เดินตามนะ น้ำไปไฟให้กินก่อน อือฮึฮึฮึ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาไปหาใบข่อยให้กินก่อนเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
ไปหาใบข่อยก่อนแม่ป้าอยากขึ้นซาเล้งด้วยนะครับคุณแม่ อ้าวไปด้วยอ้าวไม่ให้ไปด้วยอ้าว ไม่ให้หนูไปด้วยนะพ่อ <laughs> ข้างๆนี้ไม่ใช่ที่หนูเหรอเนี่ยครับพ่วงข้าง ทำที่พ่วงข้างใหญ่ๆให้หนูหน่อยมาวุ่นเลย สวัสดีครับคุณแม่ยายพี่มานะครับ มาวุ่นนะคุณแม่เอาแล้ว กับพานพาศึกฝึกหัดด้วยทีนี้มาวุ่นเลยทีนี้ เมื่อกี้ชี้หนูจะได้นั่งตรงนี้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้พ่อไปทำที่ใหญ่ๆก่อน หนูยังขึ้นไม่ได้ พ่อยังไปเอาหาอาหารให้หนูอยู่ไปหาใบต้นข่อยต้นข่อย ยายก็ไม่น่าได้นะพ่อ <laughs> อย่างนี้ต้องกระบะนะครับผม นอนหลับดีไหมลูกนอนหลับดีครับผม เปาเปานอน เปาเปานอนหลับสบายกินอิ่มนะครับผม คุณหมอยังชมว่าหน้าตาสดใสขึ้นนะครับผม ขึ้นมากกว่าตอนมาอีก จุ๊บๆเปาเปาแล้ว กระบะใส่นะกระบะน่าจะได้ใช่เลย <laughs> จะให้อาตีไปแต่งก่อนนะครับ ไปเสริมก่อนนะครับผม จะได้ไปไหนไปกันนะครับ ช้างเด็กได้อยู่ครับ เติบโตแข็งแรงไร้โรคภัยไข้เจ็บนะลูกขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณแม่ยาพิวาด้วยนะคะครับผม จ้ากันแล้วป่าเปาแล้ว มานี่กันแล้ว มาวุ่นเลยคุณแม่เอ้ยพ่อไม่อยู่ จ้ากันแล้วเปล่าแล้ว <laughs> ไม่นิ่งอ่ะทีนี้ <laughs> แอบเอากล้วยล่อ <laughs> ยังไม่อิ่มอีกบ่เปล่าเปล่า โอ้ <laughs> มาวุ่นเลยคุณแม่ พ่อยังไปหาต้นไม้ให้กินอีก ขาน้องดีขึ้นไหมคะ ดีขึ้นครับผม เดี๋ยววันที่ห้าคุณหมอก็จะมาตรวจเลือดนะครับผมเพื่อไปตรวจนะครับ ก็จะได้เจอป๋องแป๋งได้เจอ แม่ป๋องแป๋งแล้วนะครับผม คุณแม่ฟ้ารุ่งว้าวุ่นเลยคุณแม่